สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanisorn นะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ อาวุธทั้งหมดใน Doom ครับ คำเตือนนะครับเกมนี้มีความรุนแรงอย่างมากนะครับ แล้วก็ไม่ควรนำไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผม โดยอันแรกนะครับจะเป็นปืน pistol นะครับนะก็จะมีการชาร์จแล้วก็ยิงนะครับ อันนี้คือ skill หลักของมันเลยนะครับนะ ก็มีความ รุนแรงนะครับ แล้วก็ช่วยในการตอดพวก monster นะครับ ปีศาจในช่วงแรก ๆ ได้นะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ ยิงเล่นๆนะครับยิงเล่นๆ <laughs> นะครับ นี่นะครับนะ มาดีครับ มาดีครับ นี่ครับ นี่ครับต้องซูมแล้วยิงนะครับ เป็นการชาร์จนะครับ มา มาครับมาครับมาครับ นี่หลบได้หมด นี่ สวัสดีพี่ นี่ กินเข้าไปหมัดนะกินได้ วู้วู้ <laughs> หลบได้หมดหลบได้หมดครับ ส้นตีนนี่กินได้ โอ้โห โอ้โอ้มาดิครับ เกมนี้ต้องไวหน่อยนะครับนะต้องไวหน่อย นี่ฮะนี่ครับโอ้มาครับ อะไรน้องทำอะไรน้อง หักแขนหักคอนี่ ศัลยกรรมโดยหมอ doom โอเคครับโอ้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  มาครับมาดิ มาดิอะไร อะไรครับ ล่นตีนไม่ใช่หมัด ฮุบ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 ว้ายิงไม่โดน อะไรน้องทำอะไรน้องเฮ้ย จู้ ต่อมา2ครับเป็น shotgun นะครับก็เป็นตรงตามชื่อเลยลูกซองนะครับมีโหมด ชาร์จกับโหมดระเบิดนะครับนะ ใช่ซึ่งก็มีความแตกต่างนะครับนะแต่ว่าผมจะใช้ให้ดูนะครับว่าผมใช้โหมดอะไรบ้างนะครับนะ นี่ครับ ผมจะชอบใช้โหมดระเบิดเป็นหลักนะครับเนื่องจากโหมดระเบิดมีความกระจายวงได้ดีนะครับนะแล้วก็กำจัดศัตรูได้ง่าย โย่พี่โอ้ มาครับ เราสามารถกดตัว R นะครับในการเปลี่ยนโหมดได้นะครับนะซึ่งผมก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรหรอกนะครับ <laughs> เพราะมันพอเรารู้แล้วว่าเราชอบโหมดไหนเราก็ใช้อันนั้นไปนะครับ นี่ครับให้ทั้งแก๊งอะน้องเพี่ทั้งแก๊งอะ กินได้บันไดเลยกินเข้าไป ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 จ้าอะไรจ้าเฮ้อะไรครับ ส้นตีนนี่กินไป สวัสดีพี่ระเบิดครับเคลียร์วงฮะนี่ครับ มันดีตรงนี้แหละครับระเบิดนะครับนะ นี่ครับพี่ระเบิดเลยนี่ครับหมัดกินเข้าไป โย่ what's up โขกพื้น <laughs> นี่แจกหมัดขวา Yo what's up Yo วู้ ส้นตีนนี่ ต่อมาครับกับปืน plasma gun นะครับนะ ก็เป็นปืนที่ มี ลูก stun bomb นะครับ แล้วก็โหมด heat blast นะครับ ที่กระจายวงกว้างนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับกับปืนนี้นะครับ Yo what's up bro ไอ้ yo bro นี่ครับ นี่คือโหมด heat blast นะเมื่อกี้นะครับ นี่ทำให้ศัตรูชะงักนะครับชั่วคราว กับอีกโหมดนึงครับเป็น stun bomb นะครับ นี่ครับ โอ้ศัตรูก็ stun เหมือนกันนะครับนะ ก็แค่ชั่วคราวนะครับ นี่ ไอ้ yo bro นี่ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาที่สแกนมือก่อน
Gas leak detected.
สแกนไม่ผ่าน เฮ้ยพี่ไปใช้มือแล้วพี่ผมยืมหน่อยนะพี่ นี่ยืมหน่อยนะพี่
Access.
ได้แล้วโอเค พี่ใจดีมากพี่ผมยืมมือด้วยสุดยอดเลย เอาละครับ นี่จะเป็น wave นะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์การกวาดล้างปีศาจนะครับนะ ด้วยปืน plasma gun นี่นะฮะ โอ้นี่ครับ stun ครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสในการเข้าประชิดตัวพวกปีศาจนะครับ แล้วก็ส่งมันกลับนรกไปนะครับ นี่ฮะ Yo bro โอ้ยเจ็บ มาครับ มาดิครับ มาดิครับ ปืนนี้นะครับก็มีความรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับนะ ซึ่งสามารถทำให้ปีศาจมีความเจ็บปวดได้นะครับ เนี่ย Yo นี่หัวหลุดไปเลย Yo bro <coughs> ส้นตีน ต่อมาครับผมกับปืน Heavy Assault นะครับ Rifle ก็เป็นปืนที่จะมีโหมดซูมกล้องนะครับ กับโหมด Micro Missile ติดตามนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่โกงมากนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ผมใช้บ่อยมากๆ ปืนหนึ่งเลย เวลาที่ผมจวนตัวนะครับ เอาตัวไม่รอด <laughs> ซึ่งมันช่วยเคลียร์ wave เจาะจงศัตรูได้สบายเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมปีนสักแป๊บนะฮะ โอเค มา หลงทางแป๊บนึงนะครับ ลืมไม่ได้เล่นนานนะครับ เป็นปีละ นี่ครับนี่ก็โหมดซูมนะครับ ก็ช่วยในการยิงได้ไกลขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับนะ กับโหมด Micro Missile นะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ โอ้ทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ย ตายแล้วทุกคนฮะ เฮ้ย เปิดก่อน โอ้โหโอ้ดีครับ Micro Missile ครับ นี่ฮะ กระจาย damage นะครับ กระจายความเสี่ยงให้กับปีศาจนะครับ นี่ฮะ มีตัวโล่ครับ เราสามารถระเบิดด้านหลังมันได้ครับ แล้วก็กระทืบมันนะ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห สบายครับ อ้าวพี่กินพื้นมากินได้ อร่อย โอ้โหโอ้โหเอาไงพี่ เอาไงพี่ นี่พี่งงดิพี่ งงดิ เออ นี่ครับ นี่ครับ เอ้านี่งง นี่งง นี่ อ้าวตายแล้ว อะไร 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 ทำอะไรน้อง ส้นตีนนี่กินได้ อร่อย นี่ วู้ วู้ นี่ครับ รัว รัวครับ รัว รัวครับ นี่ครับ โอ้ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมกระสุนผมมัน infinity นะครับผมใส่ rune พิเศษเข้าไปนะครับนะทำให้ เมื่อเรามีเกราะนะครับมากกว่า75นะครับประมาณนี้กระสุนจะ infinity ทั้งหมดนะครับ คือโกงมากแล้วก็สบายมากๆนะครับ ก็ใครอยากเล่นนะครับก็ไปตามเก็บเอานะครับนะผมก็จำไม่ได้แล้วอันไหนบ้าง แต่ผมเล่นด้วยความยากลำบากมากๆ <laughs> กว่าจะได้มาแต่ละอันโอ้ นี่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับดูนะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับหมัดนี่กินเข้าไป หมดยังยังไม่หมดยังไม่หมดอุ้ย อะไรน้อง ต้นตีนนี่อุ้ย โอเคครับหมดแล้วฮะ ต่อมาครับกับ Rocket Launcher นะครับปืนที่มีโหมด สามารถยิงและกดระเบิดเองได้กับโหมด Lock Burst On นะครับนะก็คือโหมดล็อกยิงนั่นแหละครับนะ ก็เป็นโหมดที่ผมใช้บ่อยนะครับโหมดนี้นี่ครับ ทีเดียวแตกเป็นไงฮะ กับอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ยิงนะครับแล้วก็กดคลิกขวาเพื่อระเบิดนะครับนะซึ่ง เอาตรงว่าตอนนี้ผมลืมวิธีใช้แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ขอเวลานั่งนึกก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแต่ที่รู้มันแรงมากครับนี่ครับ สามารถปิดฉากศัตรูตัวเล็กๆได้ภายในนัดเดียวนะครับนี่ฮะ lock on ปิ้วนี่ครับโอ้เป็นไง พี่ให้ไม่กี่นัดตัวแตก <laughs> นี่ครับอะไรครับอะไรครับอุ้ยล่วงล่วงโอ้ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะนี่ให้นัดเดียวหมดอะ นี่ครับเป็นผลจาก rune นะครับทำให้กระสุนผม infinity นะครับผมก็เลยยิงสบายเลยครับตอนนี้ นะ ชิวๆครับ วู้นี่ครับพี่ให้ทั้งแก๊งอ่ะพี่ให้ทั้งนรกเลย มาเลยครับ นี่ไง หัวหลุดไปเลย
Demonic presence eliminated.
นะครับ
Lockdown disengaged.
มันใช้อย่างนี้โอเครู้แล้ว ต้องยิงกดคลิกขวานะครับนี่ฮะ นี่ครับวิธีการใช้โหมดไอโดเนทนะครับนะกดระเบิดเอง ก็เป็นโหมดที่โกงดีนะครับนะก็พอๆกันเลย นี่ครับนี่คือ RPG ครับ ต่อมาครับกับ Super Shotgun นะครับนะก็เป็นปืน shotgun ลูกซองแฝดนะครับที่แรง มากๆนะครับแรงกว่าลูกซอง shotgun ธรรมดานะครับนะ ก็มีความ แรงนะครับแล้วก็ไม่มีโหมดนะครับอันนี้คือโหมดเดียวคือโหมดแหลกสลายนะครับ <laughs> ยิงอย่างเดียวโอ้ มาดิครับโอ้สวัสดีน้องโอ้ย มาดิครับโอ้ฮะ เอาดิส้นตีนนี่กินได้อะไรครับดูนะครับผมยิงไอ้ตัวใหญ่นี่นะครับนัดเดียว2นัดก็คือจุกนะครับ ถ้าเป็นปืนธรรมดาแบบ3อันก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับนั่นนี่ครับผมยิงมันได้นัดเดียวครับนี่ครับจุกจุกครับจุกครับจุกโดนยัดเข้าไปครับจุก อะไรครับ อะไรวะฮะ นี่ปัดกระเด็นเลย <laughs> เอาละครับ ไหนอีกอะไรอีกไข่มาอีกฮะมาดิครับหลบได้หมดอะมาดิ นี่ครับยิงระยะกลางถึงใกล้นะครับก็คือแรงมาก ไหนไข่ห้าวอีกข้างล่างใช่ไหม อุ้ย ไปฮะ เก็บของนะครับตอนนี้ฮะ วู้สวัสดีพี่อุ้ยพี่บึ้มอุ้ยมาดิมาดิมาดิครับ แต่ว่าลูกซองแฝดนะครับจะยิงพวกตัวอ้วนๆไม่เข้านะครับนั่นเนี่ยพวกตัวถึกๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเกราะมันหนานะครับ อาจต้องเปลี่ยนปืนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ลูกซองแฝดให้ดูนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ มันก็ยิงได้อยู่นี่หว่า ควักไส้เอาแดกเข้าไปนี่อร่อยนี่ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งนี่ไงหัวแบะไปเลยครับนี่อะไรครับ นี่ครับความแรงของลูกซองแฝดนะครับ นี่ครับ อะไรครับอ้าวตัวแรกไปแล้วมาดีครับนี่ครับ เอานี่ครับจุกครับจุกเลยนี่ อุ้ยตัวแหวะเลย <laughs> อะไรอะไรทำอะไรวะฮะ นี่ไงทำอะไรวะ อะไรครับ นี่ยิงขาหักเลยเรียบร้อย <laughs> ต่อมาครับกับปืน Gauss Cannon นะครับนะเป็นปืนที่ยิงลำแสงบีมออกไปนะครับเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ มี2โหมดนะครับก็คือโหมดซูมกล้อง นี่นะครับนะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดชาร์จนะครับนี่ฮะ นี่ ซึ่งทั้ง2โหมดนะครับมีความแตกต่างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียของกันและกันนะครับนะ ก็ตามภาพเลยนะครับนะโหมดซูมกล้องก็ยิงไกลนะครับโหมดชาร์จอย่างนี้ก็ยิงใกล้นะครับนี่ฮะ และเช่นเคยครับผมใส่ rune นะครับทำให้กระสุนมัน infinity นะครับ ก็ชิวๆไปฮะ เอาละ เดี๋ยวนะไปนี้ชุบ โอเค งงทางนะครับไม่ได้เล่นนาน <laughs> จริงๆก็อยากเล่นภาค Eternal กับ Dark Age นะครับแต่ว่า ไว้ก่อน ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> แล้วก็โน้ตบุ๊กผมมันสเปคไม่ถึงนะครับนะสเปคมัน2050ไว้โอกาสหน้าสักวันหนึ่งนะครับนะซื้อ ตัว50การ์ดจอโน้ตบุ๊กแล้วค่อยเล่นนะฮะผมอาจจะไม่ซื้อคอมแล้วล่ะ ตอนนี้น่าซื้อโน้ตบุ๊กนะครับมากกว่า ผมไปแนวโน้ตบุ๊ก gaming มากกว่าละเพราะว่าผมต้องทำงานนะครับแบบแบกโน้ตบุ๊กไปทุกวันอย่างเงี้ย เอาละครับมาเปิดก่อนเว้ย นี่ไงทั้งถังเลยนี่ Gauss Cannon นะครับจะมีการยิงเลเซอร์เป็น beam นะครับแล้วก็มีความรุนแรงในระดับแรงเลยนะครับนะ สามารถปิดฉากศัตรูตัวใหญ่ๆได้ภายใน3นัดถึง2นัดนะครับ กินเข้าไปนี่จรวดมึงเนี่ย นี่ครับถ้าเป็นตัวเล็กๆก็นัดเดียวแตกนะครับ ถ้ายิ่งซูมนะครับก็ยิ่งแรงนะครับโหมดซูมนะครับนี่ฮะ2นัดแตกครับ นี่ครับนัดเดียวแตกครับเป็นไง มันเป็นการชาร์จพลังนะครับยิ่งชาร์จนานก็แรงนะครับ แต่ถ้ายิ่งแบบธรรมดาก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับก็แค่ยื้อมันได้นะครับ กับศัตรูที่มันตัวใหญ่ๆเนี่ยครับประมาณเนี้ย อุ้ยอ้าวยังเว้ย โน่นตัวแตกไป สวัสดีครับน้อง <laughs> ส้นตีนเนี่ยไม่ใช่เอากินพื้นไป โอ้ย อะไรครับ ส้นตีนกินได้หมัดกินได้อร่อย หมดยังเว้ยยัง มาดิครับ ให้เม็ดเดียวพอนี่ นี่ก็คือ Gauss Cannon นะครับนะซึ่งมีความรุนแรงในระดับแรงเลยนะครับนี่ครับเป็นไง ต่อมาก็ผมกับปืนที่คล้ายๆ minigun นะครับแต่ว่าในเกมนี้ใช้ชื่อว่า chain gun นะครับก็จะมี2โหมดนะครับโหมดที่ หมุนเร็วขึ้นนะครับเพื่อเร่งแรงกระสุนกับโหมดที่ตั้งเป็นป้อมนะครับนะ เอาละครับ เนี่ยก็เนี่ยยิงกันประมาณนี้ครับตอนยิงนะ มันก็จะเหมือน minigun ทั่วไปนะครับตอนที่เราไม่ได้ใส่โหมดอะไรนะครับนะนี่ครับ ซึ่งก็มีความรัวนะครับแต่เบานะ เบามาก <laughs> นะครับ โอเคครับนี่ครับผมใส่โหมดมาให้แล้วนะครับนี่คือโหมด turret นะครับหรือว่าป้อมนะครับ ซึ่งจะมีการแยกเป็นประมาณ6หัวนะครับแล้วก็ กราดเข้าไปครับนี่ครับ กราดนะครับ นี่ฮะ ก็จะหมดไวหน่อยนะครับนะแต่ก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดหมุนไวนะครับ นี่ฮะโอ้นี่ครับเป็นโหมดที่ แรงนะครับแรงเลย นะครับ นี่ครับก็กราดเข้าไปครับนี่ครับเดินยัดครับ นี่ครับเดินกราดได้หมดครับ ไหลซึ่งความกลัวนะครับจังหวะนี้ นี่ครับผมก็จะเปลี่ยนโหมด2โหมดนี้เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับพอดีปืนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ เท่าไหร่นะแต่ก็ยอมรับว่าสนุกดี ดีพี่เอาแขนขึ้นไป <laughs> นี่ฮะโอ้นี่ครับเป็นไงครับ แวบเดียวถึงกับหักคอเลยนะครับตอนนี้ฮะ เรียบร้อยครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหแรงนะครับแรงมาก นี่ครับนี่ก็คือ chain gun นะครับ ต่อมาครับก็คือสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนะครับก็คือ chainsaw นะครับหรือว่าเลื่อย ก็ตามชื่อเลยครับเลื่อยนะครับแต่ว่าเลื่อยนะครับเราจะใช้ได้แค่3ครั้งนะครับ ใช้ในการ เติมเสบียงให้กับกระสุนเรานะครับในกรณีที่เรากระสุนหมดนะครับนะ ซึ่งปกติมันจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ผมใช้ rune กระสุน infinity นะครับเนี่ย ก็เลยอาจจะเติมไม่ค่อยได้นะครับนะซึ่ง เลื่อยนะครับสามารถใช้ได้กับ ศัตรูนะครับที่มี ตัวเล็กนะครับที่มีตัวเล็กนะครับมันก็จะเลื่อยได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นศัตรูที่ตัวใหญ่นะครับจะต้องทำให้มันติดสถานะมึนก่อนนะครับถึงเราจะ เลื่อยมันได้นะครับนะ แต่ผมลองใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ จังหวะนี้ผมน่าจะได้ใช้เลื่อยแล้วนะครับนะดูทรงละ นี่ครับนี่ครับเลื่อยกับตัวใหญ่ได้ครับต้องทำให้มันติดสถานะมึนนะครับ แล้วเราจะได้กระสุนได้ อะไรหลายๆอย่างมานะครับนะ ซึ่งก็คุ้มค่ากับที่ต้องเลื่อยมันนะครับ แต่ว่าถ้าเลื่อยหมดแล้วนะครับเราต้องหาน้ำมันนะครับ มาเติมเลื่อยเรานะครับนะซึ่ง น้ำมันมันก็มี drop ตาม map ตามอะไรเงี้ยแหละครับก็หาไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ drop ง่ายๆนะครับ <laughs> มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับเนี่ยครับ โอ้ย และสุดท้ายครับกับ BFG 9000 ครับ ปืนนี้เป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมนี้ แรงนะครับ เอาไว้เคลียร์ม็อบนะครับ เคลียร์ศัตรูในกรณีมาเป็นฝูงเยอะๆนะครับ แล้วเรารับมือไม่ไหวนะครับ ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับนะ ซึ่งผมก็จะใส่ rune พิเศษไปนะครับ rune ที่เวลาเราฆ่า monster นะครับ มีโอกาส drop กระสุนของ BFG นะครับ ซึ่ง BFG นะครับจะยิงได้แค่ประมาณ 3 ครั้งนะครับ แต่ด้วยความที่ผมใส่ rune ไปนะครับ แต่ผมยิงได้ประมาณ 10 กว่าครั้งนะครับ <laughs> นะนี่ก็เดี๋ยวลองเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับสวัสดีพี่ นี่สตรีนี่กินไป วู้ฮู้ไปฮะ ตัวนี้ก็ผมก็จะไปป่วยหน่อยนะครับ พอดีเป็นหวัดเสียงก็จะแปลกๆหน่อย แต่ก็ยังฝืนมาทำคลิปได้ครับ สบาย นะครับ มาดิครับ นี่ส้นตีนกันไป วู้ นะครับ นี่ครับ นี่อะไรน้องทำอะไรน้อง ทำอะไรวะทำอะไรวะฮะทำอะไรฮะทำอะไร หมัดกินเข้าไป วู้ <laughs> โย่ เอ้ยนี่กินหมัดซ้าย นี่ครับในกรณีที่ศัตรูมาเยอะนะครับ หามุมดีๆครับ จังหวะนี้ครับ โดดหลบครับ จังหวะนี้ครับ หามุมสวยๆครับ แล้วหันไปยิง BFG ครับ หายทั้งแก๊งครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ นี่ครับ นี่คือความพิเศษของปืน BFG นะครับ มันจะกำจัดทุกอย่างที่ ไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กเก็บหมดนะครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ ตัวนี้ ไอตัวนี้นะครับจะสามารถฟื้นคืนชีพศัตรูที่ตายไปแล้วได้นะครับนะ ซึ่ง ก็ไม่คณามือผมเท่าไหร่ <laughs> มาครับ อุ๊ย อะไรจ้า นี่ตัวแตกไปเลยฮะ สวัสดีครับ นี่ เฮ้ย มาฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพใครฮะ ฟื้นคืนชีพใครน้อง อะไร อะไร อะไรมึง นี่ตัวแตกไป อะไรครับ อะไรครับ นี่หมัดขวาหมัดซ้าย นี่ครับ แดกเข้าไปหัวใจตรงนี้อร่อย โอ้ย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 หลังเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิครับ มาดิครับ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ BFG แลกกันมาล่ะ นี่แลกกันมาล่ะ ยิงสวนนะฮะ และนี่ครับคือ BFG ครับ เอาแล้วก็ผมเป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ กับคลิปนี้นะครับนะ ก็ ผมก็ โอเค <laughs> กำลังป่วยนะครับ แต่ก็อยากทำคอนเทนต์ไง ไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 สัปดาห์แล้ว ก็ไม่ได้นะครับเนาะ นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าลงคลิป ผมอยากจะลงคลิปสัปดาห์ละคลิปให้ได้ แต่ว่าบางทีก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ บวกกับงานยุ่ง ก็เลยอาจจะทำคอนเทนต์ช้าไปบ้างนะครับ แต่ก็ทำนะครับนะ ซึ่ง ก็ถ้าอยากรับชมอะไรนะครับ หรือว่าอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์แนว ให้ความรู้กับเกมแบบนี้อีกนะครับนะ อะไรที่มัน ยิบๆย่อยๆนะครับนะ ก็บอกกันได้นะครับ แต่จะลองไปดูให้นะครับ ว่ามีหรือเปล่า นะครับ หรือว่าผมสามารถทำได้ไหมนะครับนะ เอาละครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับนะ แล้วก็ ขอบคุณที่กดติดตามกันมาอยู่เสมอนะครับนะ เนาะ โอเคนะครับ ก็ ช่องนี้นะครับ ก็ของผมนะครับ ก็เข้าสู่ ปีที่ 9 หรือ 10 แล้วนะ ในการทำช่องมานะครับนะ ตั้งแต่เริ่มตอน ม2ม3ได้นะครับนะ ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับนะ ก็ ผมภูมิใจมากนะครับ ที่ได้ทำช่องแล้วก็ ค้นหาตัวตนนะครับ จนได้เจอตัวตนของตัวเองนะครับ อยากรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรนะครับนะ ให้กับคนดูนะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่มันมีประโยชน์มีสาระให้กับคนดูบ้างนะครับ เอาแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ